ขอบคุณไม่เป็นไร
There you are.
นี่เอง
Door's this way.
มาตรงนี้ไปมีประตู เจอ ไป ไปนู้น มาดูมากเลย เสียงดัง ไปแล้วมันไปแล้ว หลอนแล้วเนี่ย อุ้ยออกมาทำไมเนี่ย โอ้
Everything all right?
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยัดไปเลย ซุงลุงซุงลุง ไม่ตายเหรอ ทางอื่นจะมีไหมเนี่ย
You hear that?
แย่แล้วได้ยินว่ามันอยู่บนหลังคา มาหายแล้ว